さあ行こう、立ち止まることなく流れる時に負けないように。
โอ้สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับ CastGon TV ในเกม อะไรที่แฟนบัตรมันนี่นะผมจะ ด่านนี่เลยแล้วกัน ด่านโตเนียลน่าเบื่อ
Hello, 47. Your next target's in Chile.
เอา แค่ซีบัลเลอร์
His name is Fernando Delgado.
ก็พอ ด่านนี้นะมีค่า สองตัวนะครับ แป๊บนึงเอามาลงอ่ะแป๊บแม่ Hitman Blood Money เราจะเอาเสื้อผ้าจากไอคนนี้นะฮะ เดี๋ยวรอให้มันเดินก่อน นะใส่อะไรกู แหม คิดว่าผมจะเอา ชุดนี่เข้าไปใน คฤหาสน์ไม่ได้ ผมจะใส่ไซลิงก็พอละ ถ้าเกิดมันรู้ตัวเราก็ยิงแผงตายเลยก็ได้ แป๊บนึงนะ เนี่ยเล่นไปไม่กี่ด่านเอง แต่ลูกี้นี่จบไปแล้ว นี่เล่นระดับ normal นะครับ ประมาณตรงเนี้ย ประมาณตรงเนี้ย สีใจลิงก็พอ จะได้เงินน้อย ไม่เอา ไม่ชอบเงินน้อยๆ ไม่ค่อยชอบสูตรกาดนะฮะ แล้วก็ แดกบอดี้ก็พอ ไม่ต้องผลักตกนะ เดี๋ยว แบบว่า มันเผื่อการนับการคิวอะไรอย่างนี้ก็ได้ นี่นะ แล้วก็เอาช็อตกัน มาถือเพื่อแนบเนียน ถืออย่างนี้ก็ได้ แหม ไปทางไหนดี ผมว่านะ ทางนี้ไม่ได้ ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมีที่ซ่อนศพด้วย อ่ะ 5 บาท 5 บาท ถ้าออกก็ออกเอาวะ ไม่ออกเดี๋ยวมันยิงนะ ผมว่านะ ขึ้นทางนี้ เอา kitchen light kitchen knife กันดีกว่า kitchen knife กัน <coughs> ห้ามเข้า มีคนหรือเปล่า เออ นี่ มาดิ โอ้ย อย่างน้อยมันหันหลัง มันจะ5 บาท กด VIP การ์ดกัน เซฟ ต่อไปก็แดก body นะ ถืออย่างนี้เพิ่มความแนบเนียน ปิด ต่อไป ไปเอามีด kitchen knife กัน แค่ยิงคนตายไม่กี่ศพก็พอ save ตรงนี้ save ได้7 ครั้งนะฮะแต่ rookie มันจะ save ได้ กี่ครั้งได้ อย่าพึ่งอย่าพึ่งไม่ใช่มีดนี่มีดนี้ อยากเล่นอ่ะ ผมจะทำเวลาดิ มันเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวมันไปเอากระสุนกัน เฮ้ยไม่ต้องหรอก มี kitchen knife กัน save ด้วย กันมันมองเห็น ทำไมเรา save ถี่นะวะ แผ่วเอา อันเนี้ย ตายแล้วตายแล้ว แดก body ตรงนี้กัน ผมว่านะ ปิดชีวิตไอ้นั่นดีกว่า มันจะได้ไม่ต้องมีหลักฐานไง เฮ้ย เปลืองกระสุน อ๋อเผื่อกินยาไปแล้วชิบหาย เผื่อได้บวก หลับก็หลับไปเหอะ แดกพอดี วิธีการ แดกให้เร็วนะ เก็บ ค่ายนั่นก่อนดีกว่า นักเล่นดนตรีนะเนี่ย เอ้ยฆ่าได้แล้ว ชิบหายตรงไหนวะ ยิงไม่สนอะไรเลย ซ่อน เดี๋ยว เออ ไป ลากนี่มันหนักขนาดนั้นเลยเหรอ รู้สึกภาค Extension นี่มันจะลากเร็วกว่านี้นะ เดี๋ยวซื้อดีกว่า Extension ปล่อยมันไป เดี๋ยวพี่ไป เกมภาคนี้จะมีความฮาเป็นของตัวเองนะ โอเครีโหลดได้ละ ทำเป็นถือนี่กัน โอเค ออก ต่อไป ก็ที่นะที่แห่งนี้นะครับ ไอ้นั่นไงเป้าหมายเซฟกัน เอ้าแล้วถ้ามันจะซ่อนทำไมอะนะ <coughs> เออยิงตรงนี้แหละ จูจูจู ไป หนีเลยครับ แหมหนีเลยหนีเลย ก่อนไปเว้ย ก่อนไปเอายาพิษใส่แม่ง นี่เนี่ยยาพิษใส่ยาพิษใส่ อะเจ๊อะเจ๊กระเด้ากระเด้าลมก่อนกระเด้าลมก่อน เฮ้อ อยู่ไหนนะห้องลับ นี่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  นาจุดนี้นะครับ ผมก็จะไป แฮงเกอร์ แฮงเกอร์เนี่ย ไม่เอาดีกว่าไม่เล่นมุกเลย เป็นเครียดเป็นส่วนใหญ่ เออเล่นเครียดเป็นส่วนใหญ่ เล่นเครียดเป็นส่วนใหญ่ จำไว้ว่าเล่นเครียดเป็นส่วนใหญ่ อะไร กูมูน่าสงสัยอะไรขนาดนั้น แฮมเมอร์ แฮมเมอร์สม เล่นก่อนดีกว่า อันนี้ save ไว้กันเล่นกันเล่นกัน เงินช่างแม่งละ โอ้ยไม่โดน โอ้ย น้ำไหล อืม อื อัลลาลาบีบิลลาอัลลาลาบาบิลลี่ อัลลาลาบีบิลลาอาชาลาลาอาโฮลา อือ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 ชัด เอ้ยอย่าไปฟ้องใครดิอย่าไปฟ้องศาลดิอย่าไปฟ้องศาล อะลาบีบิลลาอัลลาลา แป๊บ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  เออพอเลิกเล่นเลิกเล่นเอาเงินเอาเงิน อัลลาลาบีบิลลาอัลลาลาบาบิลลี่อัลลาลาบีบิลลาชาลาลาลาเอาโฮลา ไปเก็บ ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใน part 2ไม่ก็ เกมที่2นะครับ